สามวันก่อนไปคอนก็คือแท่งไฟเปิดไม่ติดนะ ก็คือแบบ กดก็แล้วอะไรก็แล้ว ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เดี๋ยวเราจะลองแงะแท่งไฟมาดู คือวิธีการแงะลุ้นกรอบนะคะ ก็ แงะตรงแง่งไอ้ตัวทีเนี่ย ไม่ออก เดี๋ยวลองอันนี้ อ่ะ อันนี้แงะง่ายกว่า ก็คือมันจะแงะได้แค่ตรงอันที่มีตัวทีขึ้นมาเป็นแง่งๆแบบนี้นะ ส่วนหน้าอีกหน้าหนึ่งที่ไม่มีตัวทีเป็นแง่งๆก็จะแงะไม่ได้นะ คือเราอะเคยแงะแท่งไฟตัวเองไปรอบนึงเพราะว่าคราวก่อนมันก็เป็นแบบนี้แหละที่แบบแท่งไฟตอนนั้นเหมือนสีเพี้ยนหรือแบบเปิดไม่ติดหรือไงนี่แหละ แล้วเราก็แงะไปรอบนึงแล้วก็ลองขยับขยับวงจรมันก็หาย ก็ต่อมาเนี่ยตรงเนี้ยมันจะไม่สามารถแกะออกมาได้แล้วนะ คือแกะได้มากสุดก็คืออันนี้ เดี๋ยวให้ดู แกะได้มากสุดก็คือฝา เอ้ยอันนี้แกะออกแล้ว อาจจะเป็นแบบนี้นะ เสร็จแล้วมันก็จะมี ข้างในก็จะเป็นน็อตเราก็เอาไขควงไขเลย คือตอนนี้วงการแท่งไฟคือน่ากลัวมาก คือขายกันแบบแพงมากๆ แล้วก็หาซื้อยากมากอะแล้วแบบเพื่อนเราอย่างเงี้ย ตอนนี้ยังไม่มีแท่งไฟเลยอะจะคอนแล้วอะเพราะว่าแบบร้านที่ไปรับหิ้วก็แบบหิ้วไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย คือตอนนี้ แย่สุดก็คือไปคอนแบบแท่งไฟเจ๊งๆเนาะ ก็คือ มีใจ แต่แท่งไฟแบบไม่ ไม่เป็นใจเลย ทีนี้มันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ คือวงจรข้างในมันจะเป็นแค่นี้เลย แล้วข้างล่างก็จะเป็นรางถ่านนะ เออเดี๋ยวเราลองเปิดแท่งไฟดู โอเค เห็นปะมันเนี่ย คือแบบมันต้องกดอะคือ ต้องกดแบบท่านี้ด้วยอะมันถึงจะแบบไฟออก แล้วบางทีแบบเป็นสีแดง งงมาก คือเราอะรู้สึกว่า อันนี้คือเดาเองนะ เรารู้สึกว่าไอ้ตรงเนี้ยมันมีปัญหา คือมันเป็นสองวงจรมาประกบกันตรงนี้โดยที่วงจรมันต่อกันที่ตรงนี้อะเนาะ คืออันนึงเป็นแนวนอน อันนึงเป็นแนวตั้งอะแล้วแบบพอมันสัมผัสกันไม่ดีอะ มันก็ติดติดดับดับเพราะว่าตรงนี้เท่าที่เดาอะมันน่าจะเป็นแบบตัวโมดูลที่แบบปล่อยสีของไฟออกมา อันนี้คือมั่วแบบมั่วมาก คือมันก็จะเป็น R B G W เนาะ ก็น่าจะเป็น red blue green แล้วก็ white ก็คือเป็นการผสมสีของ แอล อี ดี อันนี้คือแบบก็ไม่รู้ว่าใช่แน่หรือเปล่าแต่เดาว่ามันน่าจะเกี่ยวกับเรื่องสี แล้วมันก็ดันแบบเป็นวงจรที่ต่อกันพอดีแล้วพอมันไม่แน่นอะมันก็จะมีปัญหา เราก็เลยว่าเดี๋ยวเราจะไป บัดกรีตรงนี้กับตรงเนี้ยไอ้ตรงแนวนอนกับแนวตั้งอันเนี้ยให้มันชิดกันกว่าเดิม เราจะดูว่ามันหายไหมเพราะว่าอาการที่เราสงสัยอะมันมันเป็นแค่ คือมันจะติดแค่ตอนที่เรากด มันเหมือนแบบพอเรากดให้มันอยู่ท่าเนี้ยเนี่ยให้มันแบบเอียงๆมาอย่างเงี้ยเหมือนมันจะสัมผัสกันดีแล้วมันก็มีไฟออกมา เราก็เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าจะเอาไปลองเอามิเตอร์วัดแล้วก็เอาหัวแรงจิ้มบัดกรีดู
ไม่รู้ งาน้อง คันเดียวกันไหม
อันนู้นอันนู้น
ถ่ายให้ครบทุกป้ายและทุกคน เอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ น่ารักขอบคุณค่ะ
กูอยากไปตลาดตรงนู้นอะแต่ว่าไม่รู้แม่งมีแต่
ตลาดร้อน
เออตลาด พูดเหมือนตลาดสดเลย
ตลาดร้อน เอาไปดูดิ ไปเผื่อไปซื้ออะไร คือแบบไม่ได้มาคอนมาตั้งสามปีแล้ววะสามปีอะ
ครั้งแรกในรอบครั้งสุดท้ายกูคือเลเวลเวทอะ
ของมึงปะปีอะไรนะเรเวทอะ
ปีหกสองอะ
แล้วก็มีหกสอง
หกสองหรือหกหนึ่งปลายๆไม่รู้ว่าจำไม่ได้แล้วอะ
ไอจี อุ้ยเต้น
สอนเป็นคนเล่นใหญ่
เฮ้ย คุณ ไปกูหรอ แล้วคือเป็นไร โห ดูฟ้าดิ มึงเด็กเล็ก เด็กเล็ก น่ารักค่ะ เดี๋ยวลงเนี่ยมีมีนั้นด้วย เป็นขโมย นี่มันจะอันจู่ผีวะ น่ารักอ่ะ ยัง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  ร้านเขาบอกว่าทุกอย่างหมดหมดเลยค่ะ เหลือเกี๊ยว
อ่ะแล้วมึงกินอะไรบะหมี่กับเกี๊ยวเหรอ
เออ
อ่ะแล้วหมูแดงอ่ะก็คือเหลือเหลือแค่นั้น
เขาบอก เออใช่
ตอนแรกกูก็จะสั่งอะไรแต่กูเห็นแล้วแบบไอ้เหี้ยเหลือเหลือแค่นั้นจริงๆกูก็เลยเดินไปอีกร้านหนึ่ง
เออ นั่นกูที่อยากกินบะหมี่เกี๊ยวก็คือ เอาอะไรก็เอามาเถอะค่ะ ดูตาอีเจได้ดิ
ใช่
ตาฟ้า
แต่งมาเขาไม่เห็นนะศิลปินอะ
ใช่
ไม่มีใครเห็น
กูเห็น กูเห็นตัวเอง
ใช่ มันก็ถือว่าพอแล้วบอกว่าวะ
อืมใช่แกะอันนี้คือได้ฟรีมาซื้อสามอันแล้วแล้วเขาแถม ซื้อมาสามอันนี้ อ่า ประเด็นคือ ไม่มีของมีคม
อันนี้คือความลำบากของคนที่มีเล็บ
เรามึงแย่มากอ่ะ
อุบาทไอ้น้องเมย์
เห็นไหมกูเตรียมซ่อมมาให้มึงเพื่อการนี้
มึงแย่มาก ไอชื่อ ไอชื่อ
ไหนกัดใครกัดใคร
ไอชื่อ เอาไปอวดแม่ดีกว่า นี่
เฮ้ยมาร์ค
แล้วนี่ก็มาอ๋ออันนี้มีทุกคนแล้วก็มีสติกเกอร์ แย่มากเลยอ่ะเอาส้อมแกะอ่ะ
จริง สภาพมาตอนนี้คือเหมือนรับประทานอาหารอะ
เอามันอยู่ฝั่งนี้ หรือ ไม่เห็นครับผม เฮ้ยน้องเลอ เฮ้ยได้ออน้องเลอเลยอ่ะ
เออ
น้องเลอ ได้ออน้องเลอ อ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
น้องอินจุนกับแทยง
วันนี้เป็นวันของ Dream
อ่ะแล้วก็มีพี่คุณอุ้ย ครบทุก unit แล้วเนี่ย สุดยอด
อันนี้อาจจะเป็นไมค์
ใช่
ให้ร้องในคอน
ก็คือตอนนี้งงมาก คือเราคิวสองพันอะเขาบอกว่าไปทางนู้นนะครับ งงค่ะ ก็คือเลิกรันคิวแล้ว เพราะว่าเห็นคนแล้วแบบท้อ ก็มาหาอะไรกินเนาะ
อืม
<laughs> เห็นคนแล้วแบบว่าคิวสองพันก็คือล้มแหลมมากแต่ข้างหน้านี่คือแบบแน่นมาก
ไม่กูไม่อยากเหมือนตอนกูไปเลเวลเวทเอามึงคอนยังไม่ทันเริ่มเลยไม่มีคนโดนหามออกมาจากข้างหน้า
เขินเลย
เร็วเกงอย่างเร็ว
กูแบบคือกูเพิ่งเข้าแต่เขาโดนหามออกไปแล้ว
เออ ชาตอนไต้หวัน
เข้าไปฉี่เนี่ย
เฮ้ยศาลพระภูมิ
ลุกแล้วลุกแล้ว
ลุกแล้วลุกแล้ว กดไหม เดินไปเข้าคอน
เอลคือต้องเดินไปถึงไหนอะกูอยากรู้
งง
ไปครับ
ดูดิ สงสารผัดเน่า
แล้วก็ไปออนโอเค
เออ
어, 시즈니 หลังจาก concert นี้ เอ่อ แฟนๆทุกคน เอ่อ อย่าลืมทานข้าว กันนะครับ 정말 다양한 장소도 다 좋지만
ที่จริงแล้วที่เกาหลีก็มีหลายสถานที่มากๆเลยที่ดีทั้งหมดเลย
이제 곧 겨울인데
แต่ว่าตอนนี้ใกล้จะฤดูหนาวแล้ว
겨울에 좀 눈을 보러 오시면 어떨까 싶고요. 그리 고
ก็คิดว่าถ้าทุกคนได้มาดูหิมะที่เกาหลีจะเป็นยังไงนะ
오.
Thank you. See you, ขอบคุณค่ะ See you next time. Bye bye. Bye bye.
เดี๋ยวจะไปนวดที่ร้าน Let's Relax นะคะ สาขาสยามสแควร์วัน ก็คือ หลังจากไปคอนก็ต้องมานวดเนาะมาซ่อมร่าง อันนี้ก็คือล้ำมากนะ ที่บีบกะทิอืม